จ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็มาพบกับเยหมวยอีกเช่นเคยเนาะ วันอาทิตย์ที่ 25 07 64 เนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะแนวทางรัฐบาลเวียดนาม3นอยไปกลับบนล่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ฟรีแนวทางถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางแนวทางให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงตัวเลขเกิดจากการคำนวณและสถิติหวยที่ออกของงวดก่อนๆนะจ๊ะ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ ชมนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำ จ้าก่อนจะมาดูแนวทางของวันที่ 25 เรามาดู แนวทางของวันที่ 24 ที่ยายให้ไปนะจ๊ะ ยายให้ไปของวันที่ 24 ก็มีเด่น 52 วิ่งรูดสายสุขภาพ 5248 นะจ๊ะฟัน 52 57 86 58 48 82 28 เนาะ64 08 เลขตาม 7517 ส่วนเลข 3 ตัว 825 829 032 104 เลขที่ยายดักไว้ก็จะมี 7 1 5 7 4 0 1 3 1 2 2 9 ส่วนเลขที่ชอบ ยายบอกว่ายายชอบ 58 68 43 มาดูเลขที่มันออกของวันที่ 24 ก็มี 0 รอบแรกก็ 010 เนาะ 60 ไม่เข้านะจ๊ะ 196 ไม่เข้าจ้ะ แต่5885เข้าเต็มๆเลยจ้าถ้าไปกลับก็ได้เต็มๆเลยเนาะ ส่วนรอบที่ 3 ก็มี 708ยายบอกว่า 08 เข้าเต็มๆตรงๆเลยจ้าก็ดีใจกับคนที่ถูกเนาะ47ไม่ถูก ไม่เข้าก็ขอโทษด้วยนะแต่ว่าสายวิ่งรูดมันมีเข้า4แล้วก็8 4กับ8 5เข้าอยู่3ตัวเนาะก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะ จ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเรามาดูงวดของวันอาทิตย์ที่25เดือน7กันว่ายายจะให้เด่นอะไร ยายให้เด่น85วิ่งรูดสายสุขภาพ8 5 2 8 5 2 3นะจ๊ะ เลขตามเหมือนเดิมเนาะ7 7 5 1 7เลขตาม เจาะให้ ก็จะมี85 53 54 50 36 62 29 80 88ส่วนเลขดัก ก็จะมี59 56 45 05 3ตัว ก็จะมี850 596 452แค่3ตัวพอเนาะส่วนเลขที่ยายบอกว่าชอบ เอ๊ะ50 05 80 88แล้วก็54ยายชอบอยู่5ตัว มี85 50 80 88 54นะจ๊ะเลขที่ชอบเนาะ ส่วนเลขดักมัน ไปตรงกันกับตรงนี้ ทวนอีกรอบเนาะทวนอีกรอบ งวดประจำวันอาทิตย์ที่25 07ก็จะมีเด่น85สายวิ่งรูดสุขภาพก็จะมี85 23เลขเจาะยายเจาะให้85 50 29 53 36 80 54 62 88นะจ๊ะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะส่วนเลข9กับเลข6เป็นเลขตัวเดียวกันนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะสามารถกลับหัว ปิ้นตีลังกากลับเป็น6เป็น9ได้นะจ๊ะทุกคนจ้า เลขตามเหมือนเดิมเนาะ7517เลขดักไว้ก็คือ59 56 59 56มันเหมือนเป็นตัวเดียวกันเลยนะ แล้วก็45 4554มันก็เลขตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ยายดักไว้เผื่อบางคนเขาไม่กลับไง ยายก็เลยมาเขียนกลับให้ เนาะ แล้วก็5605ส่วนเลข3ตัวยายให้3แค่3ตัวก็พอเนาะ850 596แล้วก็452นะจ๊ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะบ๊ายบาย